ที่แล้วนะครับผมได้ยินมาว่าคือมีคนแอบถ่ายข้อสอบ O-NET แล้วก็ GAT PAT ก็วิชาสามัญลงในโซเชียลเยอะมากเมื่อปีที่แล้วนะครับ และทีนี้คือ แบบว่า ถ้าเกิดว่า จะจัดการยังไงครับผม
ปีนี้ทปอเป็นคนดูแลเองเราก็จะสงวนสิทธิ์ในการที่จะห้ามลักลอบใครลักลอบออกไปเราก็จะดำเนินการ
แต่แล้วก็ทีนี้พอข้อสอบเสร็จใช่ไหมครับก็มีคนมาเฉลยข้อสอบให้ครับผม เยอะมากเลยครับ
การเฉลยข้อสอบตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ครับเพราะเขาใช้วิธีการจ้างคนเข้าไปสอบแล้วจำข้อสอบออกมาแล้วก็มาทำการเฉลยแล้วก็พิมพ์ข้อสอบแล้วก็ทำการเฉลยซึ่งมันมีเราก็ยอมรับว่ามันมี